ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านนี่นะคะ ก็ก็ก่อนอื่นก็คงต้องแสดงความดีใจกับสมาชิกเราหลายๆคนที่ถูกเลขสองสามกับอาจารย์ต่ายไปก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะอาจารย์โพสต์ลงไปใน Facebook ค่ะ งวดนี้เน้นจัดหนักม้ามืดสองสามนี่นะคะ แต่เขาบอกว่าอาจารย์ด้วยช่วยโพสต์ให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมก็มาเข้า วี พี สิคะนะจ๊ะเนาะคุณคุณจะไม่เข้า วี พี จะเอาของฟรีก็ต้องรอค่ะ เพราะอาจารย์จะต้องให้กลุ่มของ วี พี ก่อนแน่นอนค่ะนะคะ นี่คือสัจธรรมและก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าท่านอยากจะได้เลขเร็ววันนี้เข้า วี พี ค่ะ แต่ถ้าอยากได้ของฟรีก็ต้องรอค่ะ เพราะก็ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์จะลงให้ทุกงวดนะคะ แค่เพียงแต่โชว์ผลงานให้ดูเฉยๆนี่นะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ และยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ และเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์นะคะ และเป็นผู้อำนวยการของโรง เอ่อ ชมรมโหราโพธิญาณค่ะนะคะ ก็มาพบกับพวกเราได้ในทุกๆครั้งที่เรามีการเรียนกันสอน แต่ช่วงนี้ของงดไว้ก่อนโควิดมันแรงนะคะจ้ะต่อไปค่ะ เราก็มาดูผลงานเก่าๆก่อนในส่วนของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์เล่มนี้นี่เองนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะ เอาตั้งแต่มกราเลยนะคะ งวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเลยค่ะนะคะ งวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสาม สามอะไร สามเก้าห้า อาจารย์ให้ เก้าห้า ตรงๆ และ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ล่างนะคะ และ สาม ตัวบนอยู่ เก้าสามห้า เป็นตัวโต๊ดนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสามและเลขเก้านะคะ เลขที่ออก สามเก้า นั่นเองนะคะสามเก้า ตรงๆด้วยนะ ไม่อ้อมไม่ค้อมนะคะ งวดของวันที่ หนึ่ง มีนาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดสาม ร่างตรงๆ และ สามแปด บนตรงๆ เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขเจ็ดนะคะ เลขที่ออกก็คือ อ่า เจ็ดบนนะคะ แต่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ล่างค่ะนะคะ ต่อไปค่ะงวดของวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ ให้เลข แปดเจ็ด บนตรงๆค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ สอง พฤษภาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองและเลขแปดนะคะ สองอะไร สองเจ็ด แต่ออก เจ็ดสอง ค่ะ ต่อไปงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข เก้า และเลข หนึ่ง นะคะ เลขที่ออกคือ สี่หนึ่ง และ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ล่าง และ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า บนค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข ห้า นะคะ ห้า อะไร ห้า สี่ สี่ ห้า นั่นเอง และ สาม ตัวล่างนะคะ สองหกศูนย์ ออก หกสองศูนย์ ค่ะนะคะ งวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข หก นะคะ หก อะไร หก หนึ่ง นะคะ หก หนึ่ง บนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข หนึ่ง นะคะ หนึ่ง อะไร หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะคะ บนค่ะนะ ต่อไปงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข ห้า ห้า อะไร สอง ห้า นะคะ ตรงๆเนาะนะคะ งวดของวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ โอ้โห เหนื่อยละ อาจารย์เริ่มคอแห้ง เจ็บคอละ สิบหก สิงหาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข สอง เลข สาม และเลข เจ็ด นะคะ เลขที่ออก สอง สาม บ้านเลขที่ของอาจารย์ต่ายค่ะนะจ๊ะ ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านที่มีความโชคดีนะคะ กับพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์โอ๊ค หรือแฟนคลับของอาจารย์ต่าย หรือแฟนคลับของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกท่านล้วนแล้วแต่มีความโชคดีค่ะนะคะ เพราะสโลแกนของบ้านดาวนำโชคคือ ไม่รวยไม่เลิกนะคะ รวยเสียให้เข็ดค่ะ นี่คือสโลแกนของพวกเรานั่นเองนะคะ ก็แสดงความดีใจด้วยเนาะ เราก็มาดูผลงานโดดเด่นกันดีกว่า เอาเลขเด็ดตาทิพย์ไปเลยก่อนนะคะ อันดับต้นๆนะคะ งวดนี้อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสอง คุณสามารถกลับไปดูย้อนคลิปได้เลย ได้เลยนะคะว่าอาจารย์ต่ายพูดเยี่ยงนี้จริงหรือเปล่า อาจารย์ให้เด่นอะไร เด่นสอง สองอะไร สอง สาม ค่ะนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจหลายท่านที่ร่ำรวยกันไปนะคะ ดีใจด้วยนะคะ เพราะอาจารย์โพสต์อยู่ใน Facebook ด้วยนะคะ สอง สาม เนาะ อ๋อ สามตัวล่างลืม <laughs> นะคะ สามตัวล่างอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข สี่ สอง หนึ่ง สามตัวเลยนะคะ และเลข สามตัวล่างอีกชุดหนึ่ง หก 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 นะคะ ก็ต้องดีใจด้วยจริงๆนะคะ และ ในส่วนของเลข ทักษะพารวยนะคะ เลขของทักษะพารวยนี่ภูมิใจนำเสนออีกแล้วครับนะคะ เลขทักษะพารวยอาจารย์ให้เด่นอยู่วันจันทร์นะคะ ก็คือเลขสองสามนะคะ และวันพฤหัสให้เด่นอยู่ที่เลขห้าศูนย์ค่ะนะคะ และธกสสีเขียวนะคะ อาจารย์ให้เลขเด่นอยู่ห้าหนึ่งแต่ออกหนึ่งห้าส่วน ออมสินนะคะ อาจารย์ให้เลขเด่นคือหกศูนย์นะคะ ก็หกศูนย์ออกศูนย์หกตรงๆนะคะ ก็ต้องดีใจด้วยกับสมาชิกที่อยู่ในช่วงของทักษะพารวยนะคะ ประมาณนั้น เลขของเรา เลขของเรามันอ่าเขาเรียกอะไรนะ เซียนเหนือเซียนค่ะนะคะเลขเซียนเหนือเซียนนะคะปราบเซียนไม่ได้หรอกนะประมาณนั้นเพราะเราคร่ำหวอดกับวงการนี้มาถึงสิบกว่าปีค่ะนะคะและเป็นอาจารย์สอนทางด้านเกี่ยวกับการคำนวณหวยที่ชมรมโหระชมรมอาสมเจษฎาเมื่อปีห้าแปดเลยนะคะช่วงนั้นอาจารย์เปิดสอนฟรีด้วยค่ะนะคะสอนฟรีอยู่หลายงวดอยู่นะคะ หลายเดือนนะคะอืมนะคะแล้วก็มาเริ่มเก็บเงิน ค่าครูนะคะเพราะตั้งใจว่าจะสอนเป็นวิทยาทานก็สอนฟรีอยู่ร่วมประมาณ สิ้นปีห้าแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะนะคะแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็เริ่มเก็บเงินนะคะ อ่าแต่ถ้าท่านใดอยากจะเรียนอยู่อยากจะเรียนมากมายก็ยังได้อยู่ค่ะนะคะ อ่าเลขอะไรดีอ่ะดับบนดับบนอ่าดับบนนะคะเลขดับบนดับบนแปลว่าอะไรดับบนแปลว่าไม่มาค่ะนะคะไม่มาบนนะคะเพราะ เมื่อก่อนอาจารย์ทำแต่เลขดับบนดับล่างไม่ได้ทำนะคะพวกก็บอกว่าเลขดับบนไม่มาบนแต่มาล่างใช่ไหมครับอ่าเอาใหม่ค่ะเลขดับบนคือดับบนไม่มาบนนะคะแต่เรามีเลขดับล่างแล้วดับล่างคือดับล่างไม่มาล่างนะคะแต่อันนี้เลขดับบนเมื่องวดของวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะอาจารย์ให้ดับอยู่ที่ ตามนี้เลยนะคะตามหน้ากระดานนี้เลยแล้วเลขห้าศูนย์ไม่มีค่ะโชว์ผลงาน หนึ่ง สอง สาม แคปเจอโอเคค่ะนะคะเรามาดูผลงานเลขดับล่างกันละกันนะคะว่าเลขดับล่างของอาจารย์เป็นอย่างไรนะคะ เลขดับล่าง อ่า นะคะสิงหาคมออกสอง สามไม่มีนะคะมีแต่สาม สองไม่นับเรานับสอง สามค่ะนะคะก็แสดงความดีใจด้วยนะแตนตะแลนแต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 นนั่นนะคะ อ่าเนาะแล้ว อ่าเลขของอาจารย์โอ๊คก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะ เลขของอาจารย์โอ๊คเมื่องวดที่แล้วนะคะเมื่องวดที่แล้วอาจารย์ให้เลขทา เทสาตีเลิกนะคะให้เด่นอยู่ที่เลขห้าศูนย์นะคะและเอวีเลิกเด่นอยู่ที่สองสามเห็นไหมคะนะคะก็ต้องแสดงความดีใจกับแฟนคลับของอาจารย์โอ๊คด้วยนะเพราะว่าเลขของเรามันไม่ธรรมดานะคะมันต้องทุกคลิปทุกคลิปนะคะ จากสถิติที่อาจารย์มองแล้วช่องของเราเนี่ยก็เป็นช่องหนึ่งในตองอูอยู่เหมือนกันนะไม่พลาดไม่หลุดนะคะ ดาวนำโชคโอเคค่ะหาป้ายป้ายเยอะเหลือเกินนะคะป้ายของดาวนำโชคของอาจารย์โอ๊คนะคะให้เด่นอยู่ที่สอง สามค่ะนะคะท่านใดที่มีโชคก็ต้องแสดงความดีใจด้วยเนาะ อ่าสอง สามนะคะ โอเคจบนะคะขบวนการเนาะ แล้วก็มาดูมีสมาชิกอีกสอบถามมาอีกว่า เอ่อการดูเลขสามตัวบนสามตัวล่างดูอย่างไรนะคะก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ในสูตรกระดานของอาจารย์นะคะ อันนี้คือสูตรหนึ่งต้องบอกก่อนนะคะคือสูตรหนึ่งเนาะ สูตรหนึ่งข้อดีของมันดีอย่างไรนะคะตัวจำตัวจำนวนตัวเลขน้อยนะคะในแต่ละล็อกมีสิบตัวถึงสิบห้าตัวเท่านั้นนะคะแต่ใน ในสูตรเนี้ยหนึ่งล็อกมีแค่สิบถึงสิบห้าตัวเท่านั้นนะคะซึ่งจำนวนตัวมันจะน้อยนะคะแต่บอกได้เลยว่าเลขของมัน ไม่ธรรมดาค่ะอ้าวไม่ธรรมดายังไงล่ะนะก็ง่ายนิดเดียวคุณก็ ในแต่ละล็อกนะคะคุณก็ไปหาตัวเด่นออกมานะคะว่างวดนี้มันเด่นที่เลขไหนอ่ะอย่างงวดนี้นะคะเด่นอยู่ที่เลขห้าตัวแรกเลยคือห้าศูนย์เจ็ดนะคะซึ่งสูตรหนึ่งเข้าทุกงวดยกเว้นเบิ้ลหามย้ำนะคะเบิ้ลหามไม่นับนะดังนั้นใครดูสูตรหนึ่งก็ต้องรวยแน่นอนนะคะแต่เบิ้ลหามไม่นับนะอ่าแต่ถ้าเป็นสูตรสองสูตรสองจะเป็นแนวขวางแนวนอนนะคะแนวนอนนะไม่ใช่แนวตั้งนะแนวนอนซึ่งในแนวนอนเนี่ยบอกได้เลยนะคะไม่หวั่นแม้หวั่นมามากหมายความว่าไงหมายความว่าไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามจะตองได้หมด ได้หมดเมื่อสดชื่นค่ะนะคะเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นง่ายนิดเดียวเลยจริงๆแต่มันจะง่ายยังไงคุณเพียงแค่คุณรู้ ทำยังไงล่ะให้รู้ก็เข้ามาเรียน <laughs> ง่ายนิดเดียวนะคะเข้ามาเรียนค่ะนะคะการเข้ามาเรียนจะเป็นตัวบ่งบอกถึงว่าคุณจะมีโชคลาภไหมและ อาจารย์จะสอนเคล็ดลับการรวยทุกงวดให้เลยอ่าทำยังไงอยากรู้ต้องเข้ามาเรียนเท่านั้นค่ะนะคะเคล็ดลับทำไงให้รวยได้ทุกงวดถูกสามตัวได้ทุกงวดทำอย่างไร นี่โอ้โห อาจารย์มันชัดเจนเนาะอ่ะชัดเจนก็ต้องมาเรียนเนาะจริงไหมอ่านะคะง่ายนิดเดียวนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะก็มาอธิบายกันเนาะในส่วนของราศีเมษ นะคะ ในส่วนของราศีเมษอาจารย์ได้ไพ่ Strength นะคะเขาบอกว่า ไพ่ Strength เนี่ยเป็นไพ่ที่ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเป็นผู้หญิงเก่งเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถสูงคิดจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะประมาณนั้นและก็ นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อโอเค นะคะขอเวลาแวบหนึ่งอาจารย์พลาดอะไรไปนิดนึง อ่าหกสาม โอเคค่ะ ฝากถือแป๊บเดียว ถือด้านนี้ นะคะสแตงก็บอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถมีคนมีความรู้สูงเนาะนะคะอ่ะ อ่ะได้ละ โอเคขอบคุณครับนะคะเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถสูงนะคะแล้วก็ ถ้าไพ่ใบเนี้ยอยู่ในตำแหน่งของการงานนะคะเจ้าชะตาจะมีโอกาสของการเป็นหัวหน้างานเจ้าของธุรกิจได้อย่างแน่นอนนะคะและเป็นคนที่มีมัทุรสวาจาที่ไพเราะเพราะพริ้งสามารถเกลี้ยกล่อมให้ราชสีห์สามารถสยบได้แสดงว่าเธอเป็นคนไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะโดยเฉพาะนะคะเมื่อคนที่เกิดราศีเมษย้ายตำแหน่งดาวไปอยู่ในช่วงของ ประมาณเดือน อ่า มีนาเมษานะคะรอให้ราหูย้ายก่อนนะคะ บอกได้เลยว่ารวยไม่รู้เรื่องไอ้ยะนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะอ่าเลขของคนราศีเมษนะคะอาจารย์จัดให้ไปเลยนะคะกับเลขสี่เก้าค่ะนะคะขอให้คุณรวยๆเฮงๆค่ะนะคะต่อไปค่ะ ราศีพฤษภนะคะอาจารย์ได้ไพ่ Hermit เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้นะคะมันพยายามสวดมนต์ไหว้พระให้มากศีลทานภาวนาให้มากนะคะแรงปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนจะอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะคะถือศีลภาวนาให้มากๆนะคะช่วงนี้จะทำให้คุณมีความเฮงปังอย่างแน่นอนนะคะและก็โชคดีอย่างแน่นอนเนาะนะคะมันพยายามศึกษาหาความรู้มีโอกาสของการเข้ากรรมฐานหรือศึกษาโหราศาสตร์ได้ไหมก็ได้เช่นกันในเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเรียบๆง่ายๆไม่โดดเด่นนักหนานะคะแต่ไปได้เรื่อยๆแบบน้ำซึมบ่อทรายค่ะนะคะกับหมายเลขเก้าห้าค่ะ นะคะต่อไปค่ะงวดนี้นะคะของคนราศีมิถุนได้ไพ่ The Empress ก็บอกว่า เจ้าชะตาจะเป็นผู้หญิงที่ทรง ทรงทรงสง่าเป็นคนเก่งคนเด่นนะคะมีอำนาจอยู่ในมือนะคะสามารถปกครองโดยใช้พระเดชและพระคุณนะคะเป็นช่วงของการชีวิตที่โอเคสบายไม่หนักหนาสาหัสอะไรนักหนานะคะถ้าถามถึงเรื่องของการตั้งครรภ์ก็บอกเลยว่าคุณมีลูกแน่นอนนะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภถามว่าจะมีโอกาสของการถูกหวยมีรวยเบอร์มีโชคลาภลอยลอยเข้ามาไหมก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยคุณมีโอกาสของโชคตรงนั้นกับหมายเลขสองสี่ค่ะนะคะต่อไปราศีกรกฎ อันนี้ก็ต้องแสดงความดีใจกับคนราศีกรกฎด้วยนะคะได้ไพ่ The Star นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้มีโอกาสของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นไหมแน่นอนค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเกิดขึ้นแต่เป็นสิ่งที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะคนราศีกรกฎมีโอกาสของการประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลอย่างแน่นอนกับหมายเลขสองห้าค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ คนราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่ The Fool ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่สบายๆชิลๆนะคะ ไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยกังวลอะไรนะคะ ชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ ทำอะไรที่ชาวบ้านเขาไม่ทำ เขาทำนะคะ เขาเป็นคนที่คิดนอกกรอบอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นชีวิตของคนที่หาแสวงหาโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองนะคะ และโชคลาภของคนราศีสิงห์ได้แก่ ห้าหนึ่ง ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ คนราศีกันนะคะ ได้ไพ่ The Death นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีกันจะต้องระวังเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ การเจ็บป่วย การสูญเสียของรักได้ไหมก็ได้เช่นกัน ต้องระวังอย่างมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่เขาบอกว่าคนราศีกันจะผ่านอุปสรรคสิ่งที่เลวร้ายไปแล้วจะพบแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับในชีวิตของตัวเองนะคะ มีโอกาสของการจะซื้อรถซื้อบ้านได้อยู่เหมือนกัน แต่ต้องเป็นมือสองเนาะนะคะ และถามถึงเรื่องของโชคลาภไม่พลาดค่ะ เลขของโชคลาภของคนราศีกันระวังเลขเก่าจะกลับมากับหมายเลข แปดสาม ค่ะ ต่อไปค่ะ คนราศีตุลนะคะ คนราศีตุลนะคะ ได้ไพ่เดอะมูนนะคะ ช่วงนี้คนราศีตุลมีเรื่องเครียด เรื่องวิตกกังวลหลายเรื่อง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัว เรื่องของเงินเงินทองทองได้ไหมก็ได้เช่นกัน การถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาจะเกิดขึ้นกับคนราศีตุลระวังให้มากนะคะ ส่วนของโชคลาภสิ่งที่เราแจ้งก็คือคนราศีตุลหมั่นพยายามเพียรปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระอาศัยปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่ที่บ้านช่วยเหลือเกื้อกูลได้ได้อย่างแน่นอนกับหมายเลข สามเก้า ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ คนราศีพฤศจิกได้ไพ่ The Devil นะคะ เขาบอกว่าคนราศีพฤศจิกสิ่งที่จะต้องระวังที่สุดคือเรื่องของความรัก ระวังความรักไม่ลงตัว ระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องของธุรกิจหรือการงานช่วงนี้ถ้าทำอะไรที่เป็นเรื่องของเทาๆถือว่าดีนะคะ แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของ เอ่อการงานทำอะไรเทาๆถึงจะดีนะคะ แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของความรักไม่ได้เรื่องนะคะ ประมาณนั้นแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันสู้ๆค่ะ ช่วงนี้เราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กับหมายเลข ห้าสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ ราศีธนูได้ไพ่ The Magician นะคะ ก็บอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นคนที่เก่งคนฉลาดเป็นผู้รอบรู้ถามได้ตอบได้อับดุลเอ้ยเอ้ยคนที่จะสามารถพูดคำพูดนี้ได้ต้องมี สี่สิบ อัพอย่างแน่นอนค่ะ <laughs> นะคะ ไม่ใช่ ยี่สิบ แน่นอน เพราะคำพูดนี้เป็นคำพูดของคนโบราณมากนะคะ คนเก่าคนแก่กันเนาะ อับดุลเอ้ยเอ้ยนะคะ เป็นผู้อย่างรู้ฟ้าดินรอบรู้ไปเสียทุกเรื่อง ถามได้ตอบได้นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงนะคะ นะ ในเรื่องของความรักอาจจะแต่งงานช้าหรือช่างเลือกได้ไหมได้นะคะ แต่เรื่องของโชคลาภเราจะเลือกไปทำไมกับหมายเลข สองเจ็ด เลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนราศีมังกรช่วงนี้ระวังเรื่องสุขภาพให้มากๆ เพราะได้ไพ่ The Hangman เจ้าชะตาจะมีเรื่องของสุขภาพที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของหัวเข่านะคะ คอบ่าไหล่มีปัญหาให้ระวังมากๆ ความเครียดความวิตกกังวล ความซึมเศร้าจะเกิดขึ้น ระวังเรื่องสุขภาพออกมาหลั่นล้าบ้างก็ได้นะคะ หลั่นล้าแค่ไหนในสวนหน้าบ้านเรานี่แหละ <laughs> นะคะ ออกมาเดินชมตลาดมั่ง ชมบ้านชมชมบ้านเราจัดสวนทำบ้านนะคะ ซ่อมแซมบ้านทำไปนะคะ ช่วงนี้ราศีมังกรอาจจะเครียดเกี่ยวเรื่องภาระหนี้สินต่างๆนะ เป็นกำลังใจให้กับคนราศีมังกรนะคะ กับหมายเลข ห้าเจ็ด ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ คนราศีกุมนะคะ คนราศีกุมนะคะ ได้ไพ่ The Temperance ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ย้ายบ้านก็ย้ายงานนะคะ เรื่องของความรักก็ไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรนะคะ ได้ที่ได้ไม่รักที่รักไม่ได้หรือความรักไม่ได้ดั่งใจ หรือจับปลาสองมือนั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องของ โชคลาภนะคะ มีโอกาสของการที่จะได้ซ้ำซ้อนได้ด้วยเหมือนกันกับหมายเลข แปดห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีอ่าราศีมีนนะคะ ได้ไพ่ The Tower เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมีนสิ่งที่จะต้องระวังเรื่องของความใจร้อนบุ่มบาม ตัดสินใจอะไรคิดก่อนแล้วค่อยทำ ไม่งั้นปัญหาเกิดอย่างแน่นอน ทำใจให้ร่มๆ คิดให้มากๆนะคะ และปฏิบัติสิ่งที่ดีเนาะ อย่าชวนทะเลาะ ชวนกันไปทำบุญสร้างกุศลเสียดีกว่านะคะ ระวังเรื่องบ้านแตกสลายค่ะ ระวังเรื่องของฟืนไฟ ระวังเรื่องของความไม่เข้าใจในเรื่องของความมุทุรุดุดันนะคะ ระวังเรื่องของใจตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ดูแลใจให้มากๆนะคะ กับศีลทานภาวนานะคะ กับหมายเลข หกสาม ค่ะ ก็พูดจบแล้วนะคะ กับ สิบสอง ราศี ใครจะรวย ใครจะปัง เดี๋ยวไปดูกันในวันที่ หนึ่ง กันยายนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ ให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ แต่ก่อนจะจบเราก็ต้องบอกงานบุญด้วยเนาะ งานบุญตอนนี้ที่เรากำลังจะไปเร็วๆนี้ก็คืองานบุญที่ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะ เครื่องมือพวกเครื่องช่วยหายใจนะคะ ตอนนี้อาจารย์สั่งจองไปแล้ว สอง เครื่องนะคะ เครื่องนึง สองหมื่น กว่าบาทเนาะ ซึ่งราคาถูกมากๆ ต้องพูดเลยว่าแต่เป็นร้านเจ้าเดียวกันกับซื้อให้คุณพ่อค่ะ สองหมื่น กว่าบาท แต่ รุ่นของคุณพ่อซื้อเนี่ยคือ สามหมื่น กว่าบาท แต่มันเหมือนกับเป็นจังหวะเนาะนะคะ แต่ของพ่อมัน สิบ ลิตร ของของที่เราจะบริจาคมันเพียง ห้า ลิตรนะคะ แต่ถ้าซื้อ สิบ ลิตรมัน สี่หมื่น กว่ามันก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยซื้อแค่ ห้า ลิตรพอ ซื้อไป สอง เครื่องจะได้ เพราะว่าจำนวน ห้า ลิตรเนี่ยอาจารย์ เช็คมาแล้วว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิดสามารถใช้ได้ค่ะนะคะ ไม่ ไม่ใช่ผู้ป่วยหนักถึงขั้นที่เหมือนของคุณพ่อเนอะ ต้องใช้เครื่องที่แรงขึ้นนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ เอ่อ เครื่องดูดเสลดสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของผู้ป่วยติดเตียงหรือเจาะคอนะคะ แล้วก็ ได้ซื้อเครื่องวัดออกซิเจนให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องวัดออกซิเจนตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ วัดค่าความหนืดของเลือดนะคะน้ำในเลือดน้อยลงไปไหมหรือค่าออกซิเจนในเลือดของเราตอนนี้ตกต่ำไหมปอดทำงานปกติไหมถ้าปอดทำงานปกติค่าออกซิเจนในเลือดจะปกตินะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ อ่า คือเอ่อวัดความดันหัวใจว่าหัวใจปกติทำงานปกติอยู่หรือเปล่านะคะก็บริจาคไปอีกห้าสิบเครื่อง นะคะและ แม็กอีกหนึ่งลังใหญ่นะคะประมาณนี้เนาะเป็นแม็กสีน้ำตาลสำหรับถวายให้กับพระสงฆ์เลยโดยตรงนะคะประมาณนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะแล้วอนุโมทนาบุญนะคะบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำกับอาจารย์ต่ายขออนุญาตร่วมบุญทุกๆบุญที่อาจารย์ต่ายทำนะคะทุกคนจะได้บุญทุกๆอย่างเนาะ นะคะ อ่าแล้วก็มาบอกถึงบุญในส่วนบุญหมดแล้วนะคะก็อีกอันนึงคือบุญของพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมของวัดคลองคูจังหวัดพิจิตรนะคะเนื่องจากว่าเจ้าอาวาสขอให้ช่วยอาจารย์ก็เลยต้องจัดลำเลียงมานะคะซึ่งตอนนี้ปัจจัยก็ไม่ได้มากพอเนาะก็เลยอยากให้ช่วยๆกันนะคะสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนั่งบนดอกบัวปางประทานพรนะคะปางประทานพรเนาะอาจารย์ทำท่าปางประทานรักเนี่ยดูซิน่าเกลียดจริงเนาะ <laughs> ค่ะก็ ปางประทานพรนะคะแล้วก็ เอ่อ ใครที่ทำ หนึ่งหมื่น บาทนะคะอาจารย์จะสลักชื่อให้นะคะลงแผ่นหินให้เนาะแผ่นหินนะคะไว้ด้านหน้าแต่ท่านใดที่บริจาคมา ห้าพัน เพราะว่าถ้าทำเยอะมันก็จะเยอะไปเนอะดูรกๆอาจารย์ก็บอกว่าเออบางท่านบอกว่ามีปัจจัยเพียงน้อยนิดก็ ห้าพัน เราก็จะย้ายไปอยู่อีกป้ายหนึ่งให้นะคะคนละป้ายกันเนาะนะคะก็ท่านใดอยากร่วมบุญก็ขอเชิญเลยนะคะจ้ะก็ ส่วนอีกบุญหนึ่งก็คือบุญพระบาทน้ำพุนะคะขอให้โควิดซายนิดนึงคลายน็อกดาวน์ก่อนนะคะหรือเดี๋ยวพวกเราจะไปกันเพราะว่าถ้าไปแล้วเดินทางมันจะไม่รู้จะไปพักที่ไหนเนอะไม่มีที่พักรอนิดนึงละกันนะคะก็ส่วนตอนนี้ก็คือสามบุญก่อนนะตอนนี้ส่วนบุญของวัดระฆังเราขอเบรกก่อนเพราะว่าเจ้าอาวาสบอกว่าต้องรอให้โควิดจบก่อนถึงจะสร้างอะไรได้นะคะอาจารย์ก็ขอเบรกก่อนละกันนะก็เหลือสามบุญก็คือบุญอ่าเครื่องช่วยหายใจนะคะสองบุญ สร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมสามนะคะบุญเกี่ยวกับพระบาทน้ำพุนะคะเราจะรีบๆไปทำกันเนาะนะคะเร็วๆนี้แล้วก็จะโพสต์ผลงานว่าเราไปสร้างบุญตรงเนี้ยที่ไหนที่ไหนที่ไหนกันนะจ๊ะอืมเนาะแล้วก็ท่านใดอยากถามถามการเข้า วี พี นะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นหินถูกหวยนะคะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะและได้สูตรหนึ่งของอาจารย์หนึ่งงวดและได้ส่วนลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลดแล้วลดอีกนะคะ แต่ถ้าเป็นสามเส้นอาจจะเป็นไหมเศรษฐี เป็นหยกขาว ปีเสียบเปลี่ยนสีนะคะ หรือจะเป็นดวงตาสวรรค์ทำอะไรเทวดาจะได้เห็นคุณงามความดีเรานะคะ ตะกรุดยกฐานะนะ หรือสีพึ่งมหาเสน่ห์ก็ได้นะคะ เมื่อคุณทำเอ่อ เอ่อ เมื่อคุณบูชาหินไปสามเส้นนะคะ คุณจะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่าย สิบ งวด และได้ส่วนลดของอาจารย์ต่ายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แล้วก็ได้ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ สูตรสองต่างกับสูตรหนึ่งคือไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามเอาอยู่นะคะ เหมือนเลขดับของเรานั่นเองเอาอยู่นะคะ ท่านใดสนใจอยากจะบูชาก็ทักไลน์อาจารย์ต่ายเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลขอันนี้ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ อยากจะ บูชาหินพิมพ์คำว่าขอดูรูป เดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปไปให้ดูนะคะ และก็ลดราคาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือท่านอยากจะดูดวง ขอพิมพ์คำว่าขอดูดวงเช็คดวงชะตา หรือถ้าท่านอยากจะ อะไรอะทำบุญ ขอเลขที่บัญชีบุญ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งไปให้นะคะ ที่หมายเลขอันนี้เลย แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แคปเจอ โอเคค่ะ นะคะ ก็ขอให้เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็พบกับพวกเราใหม่นะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และอาจารย์ทุกๆท่านในชมรมของเราใน บ้านดาวนำโชคของเรานะคะ แล้วพบกับพวกเราใหม่ค่ะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นการ เป็นส่งกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจที่จะทำผลงานอะไรดีๆใหม่ๆเข้ามา และกดแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญให้ทุกคนได้สร้างกุศลผลบุญ เพื่อให้เขามีโชคลาภเหมือนที่เรามีนะคะ กดกระดิ่งสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องมาถามอาจารย์ต่ายว่าลงคลิปแล้วหรือยังนะคะ เพราะมันจะไปแจ้งเตือนคุณทันทีค่ะว่าคลิปอาจารย์ต่ายมาเร็วนะคะ แล้วพบกับพวกเราใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ วันนี้ขอลาบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ